ชีวิตที่ดูเหมือนสมบูรณ์แบบของ Richard Crafts นักบินที่ประสบความสำเร็จกลับซ่อนความลับดำมืดอยู่ภายในอดีตของเขาที่เต็มไปด้วยเรื่องราวแปลกประหลาดทั้งการทำงานให้กับ CIA การสะสมอาวุธและแรงจูงใจที่มืดมนได้บังคับให้เขาก้าวเข้าสู่เส้นทางแห่งความรุนแรงจนกลายเป็นคดีฆาตกรรมที่สะเทือนขวัญซึ่งท้าทายความสามารถของนักสืบในยุคที่เทคโนโลยีนิติเวชยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นและคุณกำลังฟัง Redfile Podcast Richard Crafts ลงมือก่อเหตุฆาตกรรมภรรยาของเขาเมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน ปี 1986 จากนั้นเขาพยายามที่จะทำลายหลักฐานโดยวิธีที่เขาคิดว่ามีประสิทธิภาพและน่าจะได้ผลที่สุดเพื่อให้มั่นใจว่าเขาจะไม่ถูกจับกุมโดยการนำร่างของเหยื่อป้อนเข้าเครื่องย่อยไม้แบบอุตสาหกรรมแม้ว่าจะไม่มีหลักฐานทางกายภาพแต่ผู้สืบสวนก็ไม่ได้ยอมแพ้แม้คราฟจะพยายามอย่างเต็มที่เขากลับกลายเป็นฆาตกรที่พลาดพลั้งในที่สุดเขาก็ถูกตามจับได้และถูกนำตัวเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมในปี 1989 โดยการสืบสวนที่ละเอียดรอบคอบและการใช้การวิเคราะห์จาก DNA ซึ่งเป็นเทคนิคที่ปฏิวัติวงการในขณะนั้นแม้ไม่ใช่ฆาตกรทุกคนจะมีความคิดสร้างสรรค์ในการกำจัดร่างแต่การกระทำอันชั่วร้ายของคราฟได้เปลี่ยนแปลงวงการนิติวิทยาศาสตร์และการระบุตัวตนด้วย DNA ได้ในที่สุดตำรวจค้นพบซากมนุษย์เพียงเล็กน้อยที่บริเวณริมฝั่งทะเลสาบโซอารัฐคอนเนติคัตรวมถึงฟันบางส่วนแต่ไม่พบร่างกายของเหยื่อแต่อย่างใดขณะที่เจ้าหน้าที่ใช้เวลาหลายสัปดาห์ในการค้นหาในพื้นที่ดังกล่าวนักดำน้ำพบเลื่อยโซ่ยนต์ที่มีหมายเลขซีเรียลติดอยู่ที่ก้นทะเลสาบอย่างไรก็ตามการค้นหาไม่ได้นำไปสู่การค้นพบร่างทั้งหมดภายหลังตำรวจตรวจสอบว่าคราฟได้สังหารภรรยาของเขาด้วยของมีคมชนิดหนึ่งจากนั้นชำแหละร่างของเธอด้วยเลื่อยไฟฟ้าเขาเก็บชิ้นส่วนร่างไว้ในตู้แช่แข็งอุตสาหกรรมที่เขาซื้อมาก่อนหน้านั้นและนำชิ้นส่วนไปป้อนเข้าในเครื่องย่อยไม้เพื่อทำลายหลักฐานให้หมดสิ้นหนังสือพิมพ์ LA Times รายงานว่าร่างที่พบมีน้ำหนักน้อยกว่า 1 ออนซ์หรือเพียง1 ต่อ 1,000 ของร่างกายทั้งหมดคราฟเริ่มซื้อของต้องสงสัยในช่วงที่ภรรยาไม่อยู่บ้านเนื่องจากออกไปทำงานเฮลภรรยาของเขาเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินซึ่งมักต้องเดินทางออกนอกเมืองอยู่บ่อยครั้งทำให้คราฟมีเวลาเหลือเฟือที่จะนอกใจ เมื่อเฮลรู้ว่าสามีของเธอนอกใจ เธอจึงตัดสินใจขอแยกทาง และเริ่มกระบวนการหย่าร้าง แต่คราฟคัดค้านในเรื่องนี้ เพราะเขารู้ดีว่าการหย่าร้างจะทำให้เขาเสียทรัพย์สินจำนวนมาก และผลกระทบทางการเงินอย่างหนัก เขาจึงพยายามที่จะหาวิธีหลีกเลี่ยง เมื่อเฮลเดินทางไปทำงานอีกครั้ง คราฟเริ่มเตรียมการสำหรับสิ่งที่น่ากลัว แทนที่จะหาทางคืนดี เขาซื้อตู้แช่แข็งขนาด 200 ปอนด์และเลื่อยโซ่ยนต์ใหม่เอี่ยม นอกจากนั้นเขายังเช่าเครื่องย่อยไม้ขนาด 4,220 ปอนด์จากบริษัทบุสแบนดิตเป็นเวลา 1 สัปดาห์ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งชิ้นส่วนที่ทำให้การสืบสวนของเจ้าหน้าที่เชื่อมโยงกับแผนการของเขา การลงมือก่อเหตุในครั้งนี้ ตำรวจบอกว่าเป็นการกระทำที่จงใจ คราฟวางแผนรอเฮลกลับจากเที่ยวบินข้ามทวีปจากแฟรงก์เฟิร์ตประเทศเยอรมนี อย่างไรก็ตามสิ่งที่คราฟไม่รู้ก็คือเฮลเริ่มสงสัยว่าเขากำลังวางแผนทำบางอย่าง เธอเคยบอกเพื่อนสนิทของเธอเกอร์ทรูดฮอวาร์ดว่าฉันรู้สึกว่าเขากำลังจะทำอะไรบางอย่างอยู่ แต่ฉันไม่รู้ว่ามันคืออะไร ความสงสัยนี้ของเฮลในที่สุดก็กลายเป็นเบาะแสสำคัญ ที่ช่วยให้นักสืบหันกลับมาพุ่งเป้าหาคราฟอีกครั้ง ในวันที่ 18 พฤศจิกายน ปี 1986 เมื่อเฮลกลับจากเที่ยวบิน พายุหิมะครั้งใหญ่กำลังพัดเข้ามาในเมือง และคราฟก็รออยู่ที่บ้าน ตามรายงานของตำรวจ เฮลถูกทำร้ายด้วยวัสดุที่มีลักษณะทื่อบริเวณศีรษะ 2 ครั้ง ซึ่งสร้างบาดแผลจากการกระแทกที่รุนแรง จนคาดว่าเธอเสียชีวิตภายในเวลาไม่กี่นาที จากนั้นคราฟได้ขนย้ายร่างของเธอไปที่ป่าหลังบ้านในเมืองนิวทาวน์รัฐคอนเนตทิคัตและเริ่มแยกร่างของเธอออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยอย่างเป็นระบบ ในคืนที่เกิดเหตุฆาตกรรม คนขับรถกวาดหิมะ สังเกตเห็นบางอย่างที่ผิดปกติบริเวณใกล้ชายฝั่งทะเลสาบโซอา เขาเห็นชายคนหนึ่งลากเครื่องย่อยไม้ท่ามกลางพายุหิมะ ซึ่งดูเป็นกิจกรรมที่แปลกมากในสถานการณ์เช่นนั้น หลังจากมีการรายงานการหายตัวไปของเฮล ตำรวจได้ตรวจสอบบริเวณทะเลสาบอย่างละเอียด และพบเลื่อยโซ่ยนต์ที่จมอยู่ในน้ำ แม้ว่าหมายเลข serial ของเลื่อยจะถูกขูดออก แต่เจ้าหน้าที่ยังพบเส้นผมและเนื้อเยื่อของมนุษย์ติดอยู่กับเลื่อยนั้นอีกด้วย การสืบสวนเผยให้เห็นว่าคราฟได้ซื้อเลื่อยโซ่ยนต์นี้มาโดยเฉพาะ เพื่อใช้ในการแยกร่างของภรรยาของเขาหลังจากสังหารเธอ จากนั้นเขาจึงนำชิ้นส่วนร่างกายของเธอไปป้อนเข้ากับเครื่องย่อยไม้ที่เช่ามาเพื่อทำลายหลักฐาน เฮลสงสัยว่าสามีของเธอแอบมีชู้ จึงตัดสินใจจ้างนักสืบเอกชน เพื่อติดตามพฤติกรรมของคราฟ เนื่องจากการเป็นนักบินทำให้เขามีโอกาสพบปะผู้คนใหม่ๆทุกวัน ซึ่งคราฟใช้โอกาสนี้มีความสัมพันธ์ชู้สาวซ้ำแล้วซ้ำเล่า เมื่อเฮลเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติ เธอจึงจ้างคีธเมโย นักสืบเอกชน เพื่อตรวจสอบและค้นหาความจริง เมโยกลับมาพร้อมหลักฐานสำคัญ ภาพถ่ายที่บันทึกได้ขณะคราฟกำลังจูบกับแนนซี่ดอดพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินของสายการบินอีสเทิร์นแอร์ไลน์ที่บ้านของเธอในรัฐนิวเจอร์ซีย์เมื่อเห็นหลักฐานชัดเจน เฮลต้องการหย่ากับคราฟในทันที แต่เธอก็รู้ว่าความรุนแรง และอารมณ์ฉุนเฉียวของสามี อาจทำให้สถานการณ์บานปลาย เธอจึงเล่าให้ริต้าบูนันโนที่เป็นเพื่อนและเพื่อนร่วมงานที่สายการบินแพนแอมฟังว่าถ้าริชาร์ดรู้ว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่ เขาจัดการฉันแน่ ข้อแก้ตัวของคราฟยิ่งทำให้เขาดูน่าสงสัยมากขึ้นไปอีก หลังจากเฮลหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย คราฟพยายามอธิบายว่าเธอบินกลับบ้านที่เดนมาร์กอย่างกระทันหัน เพราะได้รับข่าวว่าแม่ของเธอป่วย อย่างไรก็ตามข้ออ้างนี้กลับมีช่องโหว่ใหญ่ ริต้าบวนโนเพื่อนที่เฮลเคยระบายความกังวลให้ฟัง ไม่เชื่อในเรื่องราวของคราฟเลย เธอจึงตัดสินใจทำการสืบสวนเอง และพบความจริงที่ขัดแย้งกับคำพูดของคราฟอย่างชัดเจน ริต้าพบว่าเฮลไม่ได้ยื่นขอลาหยุดจากสายการบินแพนอเมริกัน นอกจากนี้เมื่อเธอสามารถติดต่อแม่ของเฮลในเดนมาร์กได้ ความจริงก็ปรากฏว่าแม่ของเฮลสบายดีและไม่เคยป่วยเลยแม้แต่น้อย สิ่งเหล่านี้ยิ่งทำให้ผู้คนที่ใกล้ชิดกับเฮลมีเหตุผลมากขึ้นที่จะกังวลเกี่ยวกับพฤติกรรมและแรงจูงใจของริชาร์ดคราฟเพื่อนและครอบครัวของเฮลต่างมั่นใจว่าคราฟมีส่วนรับผิดชอบต่อการหายตัวไปของเธอ ความสงสัยนี้ยิ่งเพิ่มขึ้นเมื่อพวกเขาระลึกถึงคำเตือนที่เฮลเคยบอกไว้หลายเดือนก่อนหน้านี้ว่าถ้าริชาร์ดรู้ว่าฉันทำอะไรอยู่ เขาจัดการฉันแน่ ซึ่งเป็นคำเตือนที่ฟังดูน่ากลัวและเต็มไปด้วยความกังวล เอลิซาเบธ นิวเซน แม่ของเฮลไม่เชื่อข้อแก้ตัวของคราฟเลย เธอจึงกดดันให้ตำรวจตรวจสอบคำพูดของเขา ถึงแม้ว่าจะมีข้อสงสัยมากมาย คดีก็ยังไม่มีความคืบหน้าที่ชัดเจนในช่วงแรก สถานการณ์เริ่มเปลี่ยนแปลงเมื่ออัยการรัฐวอลเตอร์ ฟลานาแกน เริ่มแสดงความไม่พอใจกับความล่าช้าในการสืบสวนการหายตัวไปของเฮลด้วยความมุ่งมั่นที่จะไขคดี ฟลานาแกนจึงเข้ามาช่วยผลักดันให้การสืบสวนก้าวหน้าขึ้นไปอีก และเมื่อรัฐเข้ามามีบทบาทมากขึ้น ตำรวจจึงตัดสินใจค้นบ้านของครอบครัวคราฟขณะที่เขาและลูกๆกำลังไปฉลองคริสต์มาสที่ฟลอริดา การค้นบ้านครั้งนี้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเปิดเผยข้อมูลสำคัญที่เชื่อมโยงคราฟกับการหายตัวไปของภรรยา การไม่มีร่างกายของเหยื่อเป็นปริศนาที่ยากจะไข แต่การสืบสวนกลับได้รับการเปิดเผยอย่างชัดเจน เมื่อวิทยาศาสตร์นิติเวชเข้ามามีบทบาทหลังจากที่นักสืบพบเลื่อยโซ่ยนต์ที่ก้นทะเลสาบโซอาในสภาพอากาศที่เย็นจัด พวกเขากลับไม่มีหลักฐานเพียงพอที่จะเชื่อมโยงกับการฆาตกรรมโดยตรงในช่วงปลายทศวรรษที่ 1980 วิทยาศาสตร์นิติเวชศาสตร์ยังอยู่ในช่วงเริ่มต้น ผู้สืบสวนจึงยังไม่มีแนวทางในการระบุตัวฆาตกรเมื่อไม่มีร่างที่ชัดเจน แต่แล้วดร.เฮนรี่ลีผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชก็เข้ามาช่วยในการไขปริศนานี้ ดร.ลีเริ่มต้นการสืบสวนอย่างละเอียดในบ้านของครอบครัวคราฟและพบหยดเลือดของเฮลซึ่งเป็นเบาะแสสำคัญ จากนั้นเขาและทีมงานได้สำรวจพื้นที่ริมทะเลสาบและเก็บหลักฐานเล็กๆน้อยๆหลายพันชิ้น รวมถึงเส้นผมสีบลอนด์เส้นใยเนื้อเยื่อที่ผสมกับเศษไม้ กระดูกที่ถูกบดขยี้และฟันบางส่วน ข้อมูลนี้ถูกรายงานโดยดิคอเรนซึ่งทำให้คดีเริ่มมีความชัดเจนมากขึ้น ฟันบางอย่างที่พบมีการครอบฟัน ซึ่งทำให้ดร.ลีสนใจและตัดสินใจ นำผู้เชี่ยวชาญด้านทันตกรรมเข้ามาช่วยตรวจสอบเพิ่มเติม ผู้เชี่ยวชาญระบุว่าครอบฟันนั้นติดตั้งโดยทันตแพทย์ในเดนมาร์กบ้านเกิดของเธอ ซึ่งหลักฐานนี้เพียงพอให้สำนักงานนิติเวชสามารถสรุปได้ว่าเฮลคราฟได้เสียชีวิตลงแล้ว การตรวจสอบหมู่เลือดของเฮลและการเปรียบเทียบหลักฐานต่างๆกับ DNA ที่มีอยู่ในแฟ้มคดีได้ยืนยันความจริงในที่สุดแม้จะไม่มีร่างครบทั้งร่างแต่หลักฐานที่รวบรวมจากการก่ออาชญากรรมของคราฟก็เพียงพอให้ศาลตัดสินให้เขามีความผิดฐานฆาตกรรมนี่เป็นคดีแรกในคอนเนตทิคัตที่ผู้ต้องหาถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานฆาตกรรมโดยที่ไม่มีร่างของผู้เสียชีวิตการพิจารณาคดีครั้งแรกของริชาร์ดคราฟสิ้นสุดลงโดยการสั่งให้พิจารณาคดีใหม่หลังจากเกิดเหตุการณ์ที่ไม่สามารถอธิบายได้ซึ่งทำให้หนึ่งในคณะลูกขุนต้องละทิ้งหน้าที่ในที่สุดเขาถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานฆาตกรรมเมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน ปี 1989 หลังจากการพิจารณาคดีที่มีความตึงเครียดและซับซ้อนในเดือนมกราคมของปีถัดมาเขาได้รับโทษจำคุก 50 ปีและในปี 2018 เขาถูกส่งตัวไปคุมขังที่เรือนจำแมคดอกาววอลเกอร์ในรัฐนิวอิงแลนด์โดยเขามีกำหนดจะมีสิทธิ์ได้รับการพักโทษในปี 2021 แม้ว่าจะมีการตัดสินลงโทษแล้วแต่คราฟกลับไม่ได้แสดงความรู้สึกสำนึกผิดใดๆต่อการเสียชีวิตของเฮลภรรยาของเขา เขากลับกล่าวว่ามีการพูดถึงความไร้อารมณ์ของผมมากมายเขาเย็นชาราวกับน้ำแข็งในเส้นเลือดของเขาคำพูดนี้สะท้อนให้เห็นถึงความไม่เข้าใจในความรู้สึกของผู้คนรอบข้างและการขาดความเห็นอกเห็นใจต่อชีวิตที่ได้สูญเสียไปนักวิทยาศาสตร์นิติเวชที่สำคัญในคดีของริชาร์ดคราฟคือดร.เฮนรี่ลีซึ่งเป็นหนึ่งในผู้สืบสวนชั้นนำที่ใช้เทคนิคการสืบสวนด้วยกล้องจุลทรรศน์เพื่อช่วยไขคดีการฆาตกรรมของเฮลแม้ว่าจะไม่มีร่างของเหยื่อก็ตามในเวลาต่อมาดร.ลีได้สะท้อนถึงความสำคัญของคดีนี้ว่าเป็นโอกาสที่จะเปิดโลกทัศน์ใหม่เกี่ยวกับเทคนิคทางนิติเวชที่ทันสมัยโดยกล่าวว่าเราได้นำผู้เชี่ยวชาญด้านไม้มาวิเคราะห์ลายบนเศษไม้ผู้เชี่ยวชาญด้านเชือกมาวิเคราะห์เส้นใยเชือกเรายังได้วิเคราะห์กระดูกและเนื้อผ้าซึ่งมันเป็นคดีที่ยากนอกจากคดีคราฟแล้วดร.ลียังมีบทบาทสำคัญในการสืบสวนคดีที่มีชื่อเสียงระดับโลกเช่นคดีของจอห์นเบเนตแรมซี่และโอเจซิมสันซึ่งทั้งสองคดีนี้ต่างก็มีความซับซ้อนและเต็มไปด้วยการวิเคราะห์ทางนิติเวชที่ทันสมัยทำให้เขาเป็นที่รู้จักในวงการนิติเวชศาสตร์อย่างกว้างขวางริชาร์ดคราฟเกิดในปี 1937 และทำงานเป็นนักบินในสายการบิน East American Airlines มาหลายปี ในช่วงเวลาที่ภรรยาของเขาเสียชีวิต เขามีรายได้สูงถึง 125,000 ดอลลาร์ต่อปี ทั้งคู่แต่งงานกันในปี 1979 และตั้งหลักปักฐานอยู่ที่เมืองนิวทาวน์รัฐคอนเนตทิคัต โดยมีลูก 3 คนที่พวกเขาเลี้ยงดูอยู่ด้วยกัน ดูเหมือนว่าชีวิตของคราฟจะสมบูรณ์แบบตามที่สังคมมองเห็น งานที่ดี ภรรยาที่รัก และลูกที่น่าชื่นชมเอ็นดู อย่างไรก็ตามภายใต้ภาพลักษณ์ที่ดูดีนี้ เขากลับมีชีวิตที่แตกต่างออกไป คราฟใช้ชีวิต 2 แบบ 1 คือการเป็นสามีและพ่อที่อยู่บ้าน อีกหนึ่งคือการมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงหลายคน นอกจากนี้เขายังมีปัญหาทางการเงินที่เพิ่มความวิตกกังวลเกี่ยวกับอนาคต โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเขากังวลว่าจะสูญเสียรายได้ของภรรยา จะทำให้สถานการณ์ทางการเงินของเขาย่ำแย่ลงไปด้วย คดีฆาตกรรมของเฮลคราฟได้รับแรงบันดาลใจโดยตรงจากภาพยนตร์เรื่องฟาโก โดยพี่น้องโคเฮน ซึ่งได้เปิดเผยเบื้องหลังฉากโบนัสของ DVD รุ่นพิเศษที่ออกมาในปี 1996 ว่าการฆาตกรรมนี้เป็นแรงบันดาลใจหลักให้กับเรื่องราวในภาพยนตร์ โดยเล่าเรื่องราวของพนักงานขายรถที่ดิ้นรน ซึ่งจ้างมือสังหาร2คนให้จับภรรยาของเขาเพื่อนำไปเรียกค่าไถ่แต่เมื่อแผนการผิดพลาดกลับกลายเป็นว่าพวกเขาส่งเธอไปอยู่ที่เครื่องย่อยไม้แทน พี่น้องโคเฮนได้ผสมผสานองค์ประกอบจากเรื่องราวอาชญากรรมอื่นๆ เข้าด้วยกันในเรื่องราวสมมุติของพวกเขา แต่คดีฆาตกรรมที่เกี่ยวข้องกับเครื่องย่อยไม้ของเฮลคราฟถือเป็นแรงบันดาลใจที่สำคัญในการสร้างสรรค์เรื่องราวที่เข้มข้นและน่าสนใจในภาพยนตร์ฟาโก โดยนำเสนอประเด็นที่เกี่ยวกับความรุนแรง และผลที่ตามมาของการกระทำที่ผิดศีลธรรม ในสังคมที่ดูเหมือนจะปกติ การสะสมอาวุธของริชาร์ดคราฟมีประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจ แม้ว่าเขาจะดูเหมือนชีวิตที่สมบูรณ์แบบจากภายนอก แต่เมื่อสำรวจลึกลงไป กลับพบว่าอดีตของเขาเต็มไปด้วยเรื่องราวที่แปลกประหลาด ก่อนที่จะกลายมาเป็นนักบินของสายการบิน East American Airlines เขาเคยทำงานให้กับ Air America ซึ่งเป็นสายการบินที่ดำเนินการโดย CIA ในฐานะนักบิน คราฟมีส่วนร่วมในภารกิจลับหลายครั้ง เมื่อเขากลับจากการทำงานที่ Air America เขาเริ่มเรียนที่ Lethal Ford Institute ซึ่งเป็นสถาบันฝึกอบรมพลเรือนในการต่อสู้และการสังหารในสถานการณ์จำลอง ในปี 1986 ขณะที่เฮลภรรยาของเขา ซึ่งทำงานเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินของแพนแอมแอร์ไลน์ได้พบกับทนายความที่เชี่ยวชาญด้านการหย่าร้าง เธอได้เปิดเผยว่าเขาไม่ได้เป็นแค่ผู้สะสมปืนที่ธรรมดา แต่ยังมีคลังอาวุธที่น่าประหลาดใจในห้องใต้ดินของบ้าน เขามีทั้งปืนกล ปืนไรเฟิล และเครื่องยิงลูกระเบิดที่พร้อมใช้งาน แม้ว่าคราฟจะมีอาวุธมากมาย แต่เขากลับไม่ได้ใช้มันในการฆาตกรรมภรรยา ความคิดในการสังหารเธอเกิดขึ้นจากเรื่องราวที่เขาได้ยินเกี่ยวกับชายคนหนึ่งในท้องถิ่นที่ขึ้นชื่อเรื่องความโหดร้ายต่อสัตว์ ซึ่งเคยถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานโยนสุนัขของเพื่อนบ้านเข้าไปในเครื่องย่อยไม้ เรื่องราวนี้สะท้อนให้เห็นถึงความรุนแรงในวิถีชีวิตของคราฟและอาจเป็นปัจจัยที่กระตุ้นให้เขาลงมือก่อเหตุในครั้งนี้จบลงแล้วนะครับกับเรื่องราวของนักบินริชาร์ดคราฟที่นำร่างของภรรยาเข้าเครื่องบดไม้ เพื่อนๆฟังจบแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างครับ คิดว่าคราฟเนี่ยทำงานอะไรมาก่อน ทางช่อง Redfile Podcast ไม่สนับสนุนให้ใช้ความรุนแรง ไม่ว่าจะในกรณีใดๆก็ตามนะครับนำเสนอในเชิงข่าวและสารคดี เพื่อให้เกิดกรณีศึกษา ไม่ได้ต้องการให้ท่านผู้ชมหวาดกลัว หรือหดหู่ใจแต่อย่างใด ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Redfile Podcast และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับในการคอมเมนต์ใต้ล่างคลิป อยากให้เพื่อนๆแสดงความคิดเห็นด้วยความสุภาพ และให้เกียรติความคิดเห็นของผู้อื่นด้วยนะครับ วันนี้ทางช่อง Redfile Podcast ก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับ